อยากได้สีผมเหมือนลิซ่า สีผมน้องสวยมากๆเลยค่ะ ลุคนี้น่ารักเกินปุยมุยอ่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าพื้นผมน้องลิซ่าเนี่ยเป็นพื้นผมที่ทำสีสว่างมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้สีนี้นะคะ ก็จะแนะนำเลยว่าพื้นผมของเราเนี่ยก็ควรจะอยู่ที่ประมาณระดับ 6 ซึ่งระดับ 6 ก็คือสีนี้ค่ะ นี่เลยค่ะก็คือเป็นตัวอย่างไหมผมนะคะ พื้นผมระดับ 6 นะคะ ก็คือผ่านการทำสีมาแล้วนั่นเองนะคะ ถ้าฟอกก็คือเหมือนแบบฟอกประมาณรอบนึงเนาะ พอพื้นผมเรานะคะ ได้ระดับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาดูกันค่ะว่าเราจะใช้สีอะไร จะใช้แม่สีเทานะคะของฟาเกอร์ค่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะก็คือสี Bambi Brown ค่ะ ซึ่งมีไม้เป็นพรีเซนเตอร์ สีนี้ค่ะ Bambi Brown ใช้สีเทานะคะ ผสมกับสี Bambi Brown อัตราส่วน 1 ต่อ 1 นะคะ แล้วก็ลงบนพื้นผมระดับ 6 ได้เลยจ้า ก็จะทิ้งเวลาขั้นต่ำไว้ประมาณ 35 นาทีถึง 40 นาทีนะคะ จากนั้นก็ล้างออกแล้วก็บำรุงผมได้เลยจ้า ก็จะได้สีผม